ก็สวัสดีนะครับนะ คลิปนี้เรามาศึกษาวิธีการดูพระเนื้อดินนะครับนะ พระหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามนะครับนะนี่ครับเนี่ยพระเนื้อดินจะเป็นสนิมอย่างนี้นะครับนะเห็นไหมครับ สนิมพวกนี้ ที่เซียนเขาเรียกว่าเซียนจะเรียกว่า แร่ดอกมะขามนะครับนะ เพราะมันจะมีสีแดงสีดำนะครับนะ ผม สังเกตให้ดีนะครับนะเนี่ย เนื่องจากที่ เซียนเรียก แร่ดอกมะขามก็เนื่องจากว่าแร่เหล็กเนี่ย เมื่อมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเนี่ยมันจะทำให้เกิดสนิมนะครับนะ แล้วก็ สนิมบางจุดนี่จะสีแดงเนื่องจากมันอยู่อิสระของมัน แต่บางจุดนี่จะเป็นสีดำคล้ำเนื่องจาก น้ำมันประสานไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชเช่นพวกน้ำว่าน หรือ น้ำมันสัตว์ที่เอาผสมเป็นตัวประสานนี่แหละจะทำให้เกิดสีดำเนี่ยดูนะครับนะ เกิดฝ้าสีดำฝ้าสีแดงเห็นไหมครับนะสังเกตดูนะครับนะ บางส่วนจะเป็นสีแดงบางส่วนจะเป็นสีดำนะครับนะ เนื่องจากดินในประเทศไทยเราเนี่ย องค์ประกอบหลักที่มันมีอยู่ในดินเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของแร่เหล็กเป็นจำนวนมากนะครับนะ ทั่วทุกภาคนะครับนะโดยเฉพาะดินทางภาคเหนือทางภาคกลางทางภาคอีสานนะครับนะ จะมีแร่เหล็ก ปะปนอยู่นะครับนะ เมื่อฝังไว้นานๆนะครับนะ มันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีการเปลี่ยนแปลงของไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ไม่นานนะครับนะเปิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และทางกายภาพนะครับนะ กายก็รูปร่างของมันนะครับ ส่วน การเปิดเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนื่องจาก น้ำ ของน้ำนะครับน้ำจะมีออกซิเจนกับไฮโดรเจนเป็นน้ำใช่ไหมครับ เมื่อเปิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนี่ยมันก็จะแยกตัวออกมาเป็นออกซิเจนอิสระกับไฮโดรเจนอิสระ ส่วนเนี่ยฮะดูดูดูนะครับนะเนี่ยมันสีแดงนะครับเนี่ย ตัวสนิมเหล็กที่เป็นสีแดง นะผมชี้ให้ดูนะครับนะ ทั้งคอลงก็เป็นสีดำเห็นชัดๆเมื่อสนิมเหล็ก ทำเมื่อเหล็กทำปฏิกิริยาเคมีจะเกิดสนิมนะครับนะ ได้เหล็กเนี่ย พอเกิดสนิมเหล็กมันก็จะเป็นสีแดงใช่ไหม โดยองค์ประกอบของมันแล้วจะเป็นสีแดงสนิม แต่ที่มันเกิดเป็นสีดำเนี่ยมันเกิดจากน้ำประสานพวกน้ำมัน อย่างที่ผมบอกว่า น้ำมันเนี่ยเช่นน้ำว่านพวกนี้เป็นน้ำมันหรือน้ำมัน พืชอื่นๆที่เอามาเป็นตัวประสานนะครับนะ ก็มันไหลออกมานะครับ โดยเฉพาะในน้ำมันนี่ก็จะมีพวก สารเหนียวๆนะครับนะ หรือมีองค์ประกอบของน้ำด้วยนะ น้ำมันนี่ก็มีองค์ประกอบของน้ำก็ทำเกิดน้ำก็เกิดปฏิกิริยา ออกซิเดชันนะครับนะ ในกระบวนการออกซิเดชันเนี่ย ยังลึกลงไปอีกนะครับนะการเปลี่ยนแปลงทำให้ผิวต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเพราะมันมีอุณหภูมิคือ เอ ที พี ตัวความร้อนสูงนะครับนะ ความร้อนไม่ใช่ความร้อนร้อยองศาเซลเซียสหรือเนี่ยนะครับนะความร้อนเนี่ยตั้งแต่สี่ร้อย หกร้อยถึงเป็นพันองศา สองพัน องศาเซลเซียสในบาง ในช่วงของขบวนการนะครับนะ ก็จึงทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะ ดูนะครับนะ อันนี้พื้นฐานในการ ศึกษาพระเนื้อดินเลยได้เลยนะครับหรือ วัสดุอะไรก็ตามที่เป็นเนื้อดินนะครับนะ ที่ถูก ฝังไว้ในดินนานๆนะครับนะ ในกลุ่มจะเห็นนะครับนะ เนี่ยดูสังเกตดูนะครับนะนี่ครับ นี่เป็นสนิมเหล็กทั้งนั้นเลยครับนะ ดำๆนะ วัสดุชิ้นนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับนะเป็นเครื่องปั้นดินเผา ที่ ขึ้นมาที่กุเมืองนครน้อย อำเภอมโนรมนะครับนะตำบล อูตะบ้านอูตะเภาตำบลทางน้ำสาครนะครับนะ เนี่ยนะครับนะ ตรงเนี้ย จังหวัดชัยนาทนะครับนะผมเก็บมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะศึกษา พระเนื้อดินหรือว่าอะไรที่เป็นเนื้อดินนะครับนะ เราสามารถจะเอาพวกนี้เป็นตัวแบบอย่างได้นะครับนะ ทีนี้ก็ต้องประเมิน ถ้าหากว่ามันอยู่อย่างจังหวัดชัยนาทตัวนี้มันเป็นที่แห้งแล้วก็ อายุการ สร้างอายุการอายุของมันเนี่ยนะกุเนี่ยเป็นพันพันสี่ร้อยปีถึงสองพันปีเลยนะครับนะ เนี่ยเมืองนครน้อยเนี่ย ยุคใกล้ๆเคียงกันละกับลพบุรีนะครับนะ หรือจะมากกว่าลพบุรีซะด้วยซ้ำนะครับนะ เพราะฉะนั้น การที่เราจะศึกษา แล้วถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยมันจะมีพวก เม็ดทรายเล็กๆนะครับนะ เม็ดแร่ใสนะครับนะ แล้วเนื้อดินนี่จะละเอียด เป็นเม็ดๆๆๆเนี่ยถ้าเราส่องดูนะครับนะเนี่ยพวกเนี้ย ดินที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นพันๆปีเนี่ยมันจะแห้งมากนะครับนะ เพราะฉะนั้น สนิมก็จะแห้งกลังเลยนะครับนะ จะเห็นเป็นเม็ดๆถ้าส่องด้วยกล้องมันจะเป็นเม็ดๆๆๆๆๆเพราะฉะนั้นการศึกษาพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะเนื้อดินเนี่ย เราสามารถศึกษาได้จากวัสดุ เก่าๆนะครับนะที่ฝังในกรุเนี่ยครับ ดูความแห้งอันนี้จะเป็นหินทรายพวกนี้ดินทรายนะ ดินแถบเนี้ยแถบจังหวัดชัยนาทเนี่ยแถบอำเภอมโนรมเนี่ย ไม่ได้อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับนะอยู่ เหนือแม่น้ำขึ้นมาสี่ห้ากิถึงสิบกิโลเมตรนะเป็นภูเขาแถบ ตำบลเขาแหลมนะนะ แถบบ้านไร่พัฒนาแถบ หัวถนนเนี่ยครับเนี่ยแถวนี้จะเป็นเมืองเก่าเลยนะครับนะ ในเมืองยุคเมืองนครน้อย ผมนำให้ท่านชมให้ท่านศึกษา ให้ท่านเข้าใจนะครับนะ เวลาเราเรียนรู้เนี่ยนะครับนะ การเรียนรู้พื้นฐานอะไรต่างๆนะ การเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันมีเปลี่ยนแปลงอยู่สองอย่างนะครับนะ วัสดุ คือเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงลักษณะของมันนะครับ และอีกอันหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีซึ่งเปลี่ยนแปลงภายในของมันนะครับนะต้องเข้าใจนะครับคนที่จะเรียนรู้ก็ต้องเข้าใจอยากจะศึกษาค้นคว้านะครับนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้พระกรุ ถ้าเราเข้าใจพวกนี้แล้วมันจะไม่ยากนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นพระเปิมพระคงพระกำแพงเพชรเนี่ยนะเม็ดขนุนพระซุ้มกอพวกนี้ เราก็มาดูดูพวกนี้เข้าใจแล้ว เราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะ แต่เราแอพพลายได้อายุการเปลี่ยนแปลงที่สั้นกว่าก็จะไม่แห้งสนิทเหมือนอย่างนี้นะครับนะบางทีอาจจะไม่ดำมาก อย่างของพระซุ้มกอหรือพระเม็ดขนุนพวกพระเมืองกำแพงเนี่ย มันจะไม่ดำอย่างนี้นะครับนะ ไม่แห้งอย่างนี้ สนิมจะ ออกคล้ำๆไม่แห้งสนิทเหมือนพวกนี้ พวกนี้ต้องดูพวกนาดูนนะนะ พวกนาดูน ยุคใกล้ๆเคียงกันเลยนะนะ พระที่มีอายุพวกลพบุรีพวกนี้นะนี่เห็นไหม คือถ้าคนดูเป็นแล้วมองปุ๊บมันโอ้เนี่ยดูง่ายมันสบายตานะครับนะแต่ถ้า ไม่เคยศึกษาเลยก็ลำบากหน่อยนะครับก็ต้องค่อยๆดูค่อยพิจารณา ผมเรียนรู้ใหม่ๆก็เช่นกันนะครับนะ เรียนรู้เข้าไปใหม่ๆเนี่ยก็เช่นกัน ก็ไม่รู้เรื่องนะครับนะ เรามาดูให้ดีหรือว่าการสึกกร่อนการหลุดไปของผิวเนี่ยสามารถเอามาพิจารณาได้เลยนะครับนะ พวกนี้พวกเม็ดดินเม็ดหินเม็ดทรายอะไรต่างๆที่มันหลุดมันสึกกร่อนไปเนี่ย หรือพวกมวลสารพวกมวลสารที่ก็ผสมเกสรดอกไม้เข้าไปยิ่งทำพระนะครับนะ เขาผสมพวกเกสรใช่ไหมแล้วก็พวก เนื้อว่านอะไรต่างๆนะ เข้าไป พวกนี้เป็นพืชนะครับนะมันจะเหี่ยวย่นลงไปนะ แล้วก็พอเหี่ยวย่นลงไปแล้วก็ยุบตัวลงไปก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับ ส่วนนี้ดูง่ายๆเลยครับสนิมนะครับนะคุณดูนะผมแยกให้ดูพวกนี้ถ้าซองเนี่ยจะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดไข่ปลา เกาะติดมัน ทิวเลยนะครับเนื่องจากแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่นะครับนะนะ สังเกตดูให้ดีนะครับนะนี่วิธีการเรียนรู้ง่ายๆนะครับนะ ถ้าเป็นเนื้อโลหะ มันก็จะเป็นสนิมเหมือนกันนะครับนะอีกแบบหนึ่งอีกนะครับนะ เพราะฉะนั้น อย่างเป็นพวกเนื้อชินอย่างเงี้ยก็จะเป็นสังกะสีพวก เงินนะครับนะ การเปลี่ยนแปลงของเงินของสังกะสีของประหลอดพวกนี้นะนะ ก็จะไปอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น เราค่อยๆศึกษาไปครับก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ